ขึ้นชื่อคำว่าตัวตลก หลายคนก็คงจะนึกถึงผู้ให้เสียงหัวเราะและความบันเทิงในสวนสนุก หรือว่าดินแดนแห่งความสุขสำหรับเด็กๆ และคนทั่วไปใช่ไหมล่ะครับ แต่ก็มีหลายคนมากๆนะครับที่ต่างก็มองลุคตัวตลก กลายเป็นหน้าหนึ่งของความน่ากลัว ความสยอง และความหลอนที่ดูบิดเบี้ยวเกินกว่าจะรับได้ บางคนถึงขั้นเป็นโรคหวาดกลัวตัวตลกไปเลยก็มีทำให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยได้ถูกชักนำเข้ามาในสื่อต่างๆ มากมาย ที่ถึงแม้จะเป็น character ตัวตลก แต่มันกลับไม่ตลกเลยสักนิด โดยเฉพาะกับเกมสยองขวัญที่มีไอเดียนำเสนอในรูปแบบของตัวตลกด้วยครับ ใช่แล้วล่ะครับ วันนี้ทาง TalelinkStory ก็จะมาขอพูดถึง 10 เกม Horror สยองขวัญที่เกี่ยวข้องกับตัวตลก ซึ่งจะมีอะไรกันบ้าง เราไปชมกันเลยครับ เกมที่ 1 นะครับ Haunted Hell House เกมแนวสยองขวัญที่ถูกนำเสนอผ่านรูปแบบบิด ที่จะให้คุณรับหน้าที่สำรวจคฤหาสน์ปริศนาอันน่าขนลุกครับ โดยสิ่งที่เราจะต้องระวังอย่างที่สุดเลยก็คือ ในนั้นเนี่ยจะมีฆาตกรตัวตลกจ้องจะเล่นเราอยู่ ทางเดียวที่จะออกไปจากคฤหาสน์ปริศนาหลังนี้ได้ ก็คือจะต้องคอยหลบซ่อนฆาตกร และวัตถุต่างๆภายในนั้น หรือแม้กระทั่งกับดักที่มีกลไกซับซ้อนในห้องปิดตาย โดยเราเนี่ยจะต้องเอาชนะและสืบหาข้อมูล เพื่อหากุญแจไขความลับบางอย่าง และเอาชีวิตรอดกลับไปให้ได้ครับ โดยถึงแม้ว่าเกมนี้เนี่ยจะไม่ค่อยเป็นที่รู้จักมากมายนะครับ แต่ก็มีการนำเสนอออกมาในแง่ของฆาตกรโรคจิต ที่กลายเป็นตัวตลก ซึ่งก็ช่วยทวีความน่ากลัวในเวลาเล่นไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวครับ เกมที่ 2 นะครับ Death Park Death Park เกมตัวตึงจากผู้พัฒนา Euphoria Game ที่เปิดวางจำหน่ายในปี 2019 ที่ว่าด้วยเรื่องราวของตัวละครเอก ที่หลังจากตื่นขึ้นมาในห้องนอนของตัวเอง เขาก็ได้พยายามหาทางออกจากห้องแห่งนั้น และก็ปรากฏว่าเขาได้เข้ามาสู่โลกของ Death Park สวนสนุกร้างที่เต็มไปด้วยความสยองขวัญเหนือจินตนาการ โดยสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือจะต้องหลบหนีฆาตกรโรคจิตที่มาในคราบชุดตัวตลก ซึ่งพอเมื่อมองดูแล้วเนี่ยก็ยิ่งทำให้เราสงสัยว่า ร่างของฆาตกรโรคจิตผู้นั้นจะใช่มนุษย์หรือไม่นะ อีกทั้งผู้เล่นเนี่ยจะต้องไขปริศนาเพื่อเอาตัวรอด ไปจากที่แห่งนั้นให้ได้ครับ ซึ่งหากเมื่อใดก็ตามนะครับที่เราถูกตัวตลกนั้นฆ่าตาย เราก็จะถูกส่งกลับมาที่ห้องนอนตามเดิม และเราก็จะต้องเผชิญหน้ากับฝันร้ายสวนสนุกนี้ซ้ำไปซ้ำมา จนกว่าหัวใจเราจะหมดไปนั่นเองครับ เกมที่ 3 นะครับ CarnEvil CarnEvil เกมอาร์เคดยิงปืนในโลกอสุรกายในปี 1998 ที่เราจะเข้าไปในโลกของสวนสนุกสุดสยอง และต้องยิงกำจัดพวกมันให้สิ้นซาก เพื่อเอาตัวรอดไปจากที่แห่งนั้น ดูๆไปแล้วนะครับ เกมนี้อาจจะไม่ได้อยู่ในธีมสยองขวัญอะไรมากมาย คล้ายกับเกมยิงปืนซอมบี้อย่าง The House of the Dead ด้วยซ้ำ แต่ความน่าสนใจของเกมก็คือ มันจัดอยู่ในรูปแบบของสวนสนุกประหลาด ที่มีทั้งอสุรกายตัวตลก และซอมบี้มากมาย โดยเกมจะนำเสนอการยิงชนิดแบบเห็นเลือดทำให้ CarnEvil ค่อนข้างถูกใจวัยรุ่น และเป็นหนึ่งในเกมตัวตลกที่หลายคนยังคงพูดถึงกันอยู่ณปัจจุบันนี้ครับ เกมที่ 4 นะครับ Exhibit of Sorrows Exhibit of Sorrows เป็นเกม Puzzle Point and Click ที่เราสามารถเข้าเล่นได้ง่ายๆในเบราว์เซอร์ต่างๆ ตัวเกมเนี่ยจะว่าด้วยเรื่องราวของเราที่เข้ามาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ธีมละครสัตว์แห่งหนึ่ง ซึ่งก็จะมีการพาชมและกดสิ่งของต่างๆ เพื่อแก้ไขปริศนาหรือมอบกุญแจสำคัญให้กับเรา เข้าไปยังด่านต่อไปเรื่อยๆ แรกเริ่มนะครับเกมเนี่ยก็ดูน่ารักใสๆ เหมือนกับละครสัตว์ทั่วไป แต่เมื่อเรากดเล่นลึกเข้าไปแล้วล่ะก็ เราก็จะเริ่มพบเจอกับความประหลาดของตัวตลกมากมายที่ค่อยๆถูกทรมานจนตาย และกลายเป็นปีศาจแสนน่ากลัว ซึ่งมันก็เป็นภาพที่ไม่น่าชวนดูเท่าไหร่ ไม่มีใครรู้สาเหตุแน่ชัดนะครับว่ามันคืออะไรกันแน่ มีเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นนะครับว่าการจัดแสดงทั้งหมดนั้น แท้จริงแล้วมันอาจจะเป็นคนที่ติดอยู่ในกระเป๋ามิตินี้ ที่ถูกควบคุมโดยตัวตลกชั่วร้าย ซึ่งผู้เล่นที่แวะเวียนเข้ามาเนี่ยจะต้องทรมานวิญญาณที่น่าสงสารเหล่านี้ อย่างไม่ได้ตั้งใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อที่เราเนี่ยจะได้รับกุญแจนำไปไขประตูทางออก และออกไปนั่นเองนับว่าเป็นเกมที่ทำออกมาได้หลอนในธีมของตัวตลกที่ใช้ได้อย่างมากเลยทีเดียวครับ เกมที่ 5 นะครับ The Happyhills Homicide The Happyhills Homicide เป็นเกมที่เราจะต้องสวมบทบาทเป็นฆาตกรตัวตลกแสนโรคจิต ที่จะต้องคอยจัดฉากฆาตกรรมคนอย่างแยบยลให้ได้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราอาจจะถูกชาวบ้านฆ่าตายเอาในที่สุด เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ความสนุกของการสวมบทบาทนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะเราเนี่ยจะต้องใช้ไหวพริบและการสังเกตเข้าช่วยอย่างมาก ดูๆไปแล้วก็ไม่ใช่เกมสยองขวัญอะไรนะครับ แต่เป็นเกมฆาตกรบันเทิงซะมากกว่า ยังไงแล้วถ้าหากใครที่สนใจเนี่ยก็ลองไปหาดาวน์โหลดกันได้นะครับ เกมที่ 6 นะครับ Play With Me Play With Me เป็นโปรเจกต์ของนักเรียนชาวฝรั่งเศสที่มีเป้าหมาย เพื่อนำพาผู้เล่นดำดิ่งไปสู่การผจญภัยอันน่าสะพรึงกลัว โดยในเกมนี้นะครับจะเป็นเกมนำพาผู้เล่นไปสู่ฝันร้าย ที่มีตัวตลกสุดน่ากลัว คอยตามหลอกหลอนเราอยู่ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องใจแข็งพอในการฝ่าฟัน และต่อต้านกับตัวตลกตัวนั้น เพื่อที่จะตามหากุญแจนำไปสู่ทางออกนั่นเอง ดูเป็นพล็อตเกมเดิมๆของธีมสยองขวัญอย่างปฏิเสธไม่ได้เลยใช่ไหมล่ะครับ แต่ก็ต้องพูดกันตามตรงนะครับว่าบรรยากาศและไอเดียในการทำเกมนี้ขึ้นมา ก็ถือว่าไม่น้อยหน้าเกมดีๆเกมอื่นเลยทีเดียว แถมยังสร้างตัวละครตัวตลกออกมาได้น่ากลัว จนผู้เล่นเนี่ยกรีดร้องเสียงหลงกันมานักต่อนักแล้ว เกมที่ 7 นะครับ Bewilder House Bewilder House เป็นเกมแนว puzzle มุมมองบุคคลที่ 1 ที่เราจะต้องฝ่าเขาวงกตแปลกๆสุดตระการตาไปให้ได้ ซึ่งในระหว่างที่เรากำลังหาทางออกไปจากที่นี่อยู่นั้น เราก็จะเห็นตัวตลกตัวหนึ่ง พยายามจะ jump scare คุณอยู่ตลอดเวลา ส่วนนี้เองนะครับที่เกมพยายามจะเล่นกับจิตใจคุณ ให้รู้สึกหวาดกลัว และกดดันในการทำ puzzle ต่างๆ ซึ่งมันก็ไม่ตลกเลย ถ้าหากว่าคุณพบเจอกับตัวตลกตัวหนึ่ง แล้วเมื่อคุณละสายตาจากมันแม้แต่วินาทีเดียว มันก็จ้องจะเล่นคุณได้ทุกเมื่อนับว่าเกม Bewilder House ถือเป็นเกมที่นำเสนอตัวตลกออกมาได้กดดัน และหลอนชนิดที่กว่าจะเล่นผ่านไปได้แต่ละด่านเนี่ย ก็แทบเหงื่อออกมือกันเลยล่ะครับ เกมที่ 8 นะครับ Clown In A House ปกติแล้วเนี่ยเรามักจะเห็นตัวตลกมาเยี่ยมบ้านคนอื่น และสร้างความกลัวความหลอนให้กับผู้เล่นใช่ไหมล่ะครับ แต่เกมนี้เนี่ยมันกลับตรงกันข้ามไปเสียหน่อย เพราะเกม Clown In A House เป็นเกมสำรวจย้อนยุคที่เราจะหันมาสวมบทบาทเป็นตัวตลกแทนที่จะเป็นผู้เล่นธรรมดาครับ โดยเราจะตื่นขึ้นมาในบ้านหลังใหญ่ที่อยู่ท่ามกลางความว่างเปล่า และนำพาเราไปสู่การไขปริศนาภายในบ้าน ที่มีบางสิ่งอันแปลกประหลาดซ่อนอยู่ ซึ่งอาจต้องใช้ชีวิตของตัวคุณเองเป็นเดิมพัน โดยเราเนี่ยจะต้องคอยหลีกเลี่ยงผู้อาศัยแปลกๆที่ซุ่มซ่อนอยู่ภายในกำแพง ตัวเกมเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 20 ตอนจบ แล้วก็จะมีฉากจบการตายของตัวตลกที่แตกต่างกันออกไป โดยฉากจบในเกมที่ทางผู้พัฒนานำเสนอเนี่ยก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งความน่าสนใจ ที่ดึงดูดให้ผู้คนหันมาเล่นเกมนี้กันอย่างมากมายด้วย และถึงแม้ว่าตัวเกมจะไม่ได้ให้บรรยากาศที่ชวนหลอนเหมือนกับเกมอื่นๆนะครับ แต่ความหดหู่และความหลอนเนี่ยก็กินใจผู้เล่นใช้ได้เลยล่ะนะ เกมที่ 9 นะครับ IT Horror Clown และเราก็เข้ามาสู่เกมแนวโทรศัพท์กันบ้างนะครับ หรือก็คือเกม IT Horror Clown เป็นเกมสยองขวัญแนว puzzle ที่เปิดให้ดาวน์โหลดในรูปแบบของสมาร์ทโฟนหรือว่า Android ซึ่งเป็นเกมที่สามารถพกพาและเล่นไปได้ทุกที่ เนื้อเรื่องของเกมเนี่ยก็คือ คุณจะต้องทำภารกิจด้วยการเข้าไปสำรวจบ้านปริศนา และค้นหาคำใบ้ในห้องต่างๆ เพื่อที่สิ่งเหล่านั้นเนี่ยจะช่วยให้คุณหนีออกไปจากที่แห่งนี้ได้นั่นเอง พร้อมกับพยายามหลบซ่อนหรือว่าหนีตัวตลกสุดโรคจิตภายในบ้าน ที่จะถือค้อนขนาดใหญ่ไล่ฆ่าคุณไปตลอดทาง ตัวเกมจะเป็นในรูปแบบมุมมองบุคคลที่ 1 และมีระบบการบังคับที่ค่อนข้างไหลลื่น ซึ่งเกมนี้เนี่ยเราสามารถเลือกระดับความยากในการทำภารกิจได้ แถมเกม IT Horror Clown ก็เป็นเกม Horror เพียงไม่กี่เกม ในรูปแบบของ Android ที่น่าจะถูกใจสายเกมโทรศัพท์อยู่ไม่ใช่น้อยครับ เกมที่ 10 นะครับ Dead by Daylight และเกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ไม่พูดถึงก็ไม่ได้เลยนะครับสำหรับการเอาตัวรอดในโลกลึกลับ ที่เต็มไปด้วยฆาตกรและผู้รอดชีวิตมากมายอย่าง Dead by Daylight ที่ได้มีการใส่ฆาตกรจอมดูดนิ้วอย่าง The Clown เข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่มีฆาตกรสุดโหด และสยองขวัญในรูปแบบของตัวตลก ซึ่งเราเนี่ยสามารถเลือกที่จะเล่นเป็นผู้รอดชีวิต หรือว่าเป็นฆาตกรไล่ล่าคนอื่นก็ได้ โดยเกมเนี่ยจะนำเสนอถึงความโหด และความมันในรูปแบบของการจู๊กพร้อมกับ perk ทักษะต่างๆ ที่เอามาใช้เพื่อเพิ่มความสามารถของแต่ละคนกันไปครับ กลายเป็นว่าเกมนี้เนี่ยขึ้นแท่นเกมยอดนิยมอันดับต้นๆของผู้เล่นใน Steam และในอีกหลายแพลตฟอร์มมากมายเลยล่ะครับ เอาละครับและทั้งหมดนี้ก็เป็น 10 เกมสยองขวัญที่เกี่ยวข้องกับตัวตลกที่ผมนำมาฝากให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หากใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้ ก็ขออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ไปอีกนะครับ เอาละครับและสำหรับวันนี้ทาง TalelinkStory ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ